ว้าว เงียบ ทั้งหาดแทบจะไม่มีคนเลยค่ะทุกคน หาดสวยทะเลสวยจ้ะ วันนี้ขับออกมานอกภูเก็ตจ้ะ ข้ามสะพานสารสินเนาะ นี่จ้ะ ภูเก็ต คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากจ้ะ วันนี้ออกมาข้างนอกสักหน่อย ผิดกันเลย <laughs> ทั้งๆที่อยู่ติดๆภูเก็ตนะคะ แต่ว่าผิดกันเลยตรงนี้ ดูค่ะ นี่ เห็นนักท่องเที่ยวคนเดียวเดิน โอ้ย ตรงนู้นก็เห็นคนตกปลาจ้ะ น่าไปตกปลา สะพานยื่นออกไปนู่น หาดสวยทะเลก็สวยจ้ะ ไม่แพ้ที่ภูเก็ต นี่ อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมบังกะโลเนี่ย ไม่น่าจะแพงนะคะ ดูนี่ เพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว น่าพักอยู่จ้ะ นี่ สวยสวย ไป คน ไปพังงามาก็ ไปเจอปูจักจั่นค่ะ รุ่นนี้ไม่ค่อยใหญ่นะคะ เมื่อ 30 ปีก่อนนะตัวใหญ่ หรือว่า ตัวใหญ่ๆมันจะหมดไปซะแล้ว กินไม่ทัน โตไม่ทันคนกิน แต่เขาบอกว่าปูไข่นะคะ ปูจักจั่น ก็เลยเอามาครึ่งกิโลกว่า กิโลนึงก็300กว่าๆนี่แหละค่ะ300เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ค่อยได้ แล้วก็ได้ปลาทูเค็มตัวใหญ่ๆจ้ะ3ตัว เขาเรียกไงปลาทูมัน เดี๋ยวนี้จะแฟนไว้นอกบ้าน เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะจ้ะ ว่าไข่ไหม แต่บางตัวไม่น่าจะไข่ หรือไม่งั้นก็คงจะนึ่งนานสักพักนึงแหละ เพราะว่า รู้สึกว่าเบาๆ ไม่ค่อยแน่น ตัวนี้แน่นอยู่จ้ะ มาแกะดูกันจ้ะทุกคน ว่าไข่จริงไหม เหมือนกันที่เขาบอก อันนี้ก็คือกระดองเขานะคะ ปูจักจั่นกระดองก็จะอยู่ข้างหลังนี่ เป็นเหมือนกันหางจ้ะ บางตัวรู้สึกว่าเขานึ่งนานไปหน่อย <laughs> กว่าเราจะไปซื้อก็คงนึ่งหลายรอบจ้ะ เนื้อก็เลยแบบ ออกจากแห้งๆสักหน่อย ตัวเมียรู้สึกว่าจะตัวเล็กกว่าตัวผู้นะคะ ตัวผู้เนี่ยจะตัวใหญ่ จำไม่ค่อยได้แล้วเนาะ เพราะว่าตั้งนานแล้วเคยกิน โอ้ยไข่จ้ะ นี่ ไข่ เอาตรงนี้ออกก่อน เพื่อจะได้เห็นไข่ นี่จ้ะ บางคนก็ อาจจะเมานะคะ กินปูจักจั่น วิมลก็บางครั้งบางคราว ที่เมา <laughs> ดูจากไข่ เขาก็จะนึ่งขายนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแถมมาให้ แต่ว่าวิมลไม่ชอบกินน้ำจิ้ม ที่เขาแถมมาให้ มันจะออกหวานๆ ชอบตำเอง ถึงจะแซ่บ ชอบรสจัดจ้ะ เผ็ดเปรี้ยว หวานนิดๆ โอ๊ย <laughs> ไข่เหีย เอาออกก่อน ขอโทษนะคะ จับมือซ้ายเลย เพราะว่ามือขวาไม่ว่างแล้วค่ะ มาค่ะทุกคน กินไข่ปูจักจั่นจ้า เน้นๆ มาเสียดายแห้งไปหน่อยจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อเขานะคะ ช่วงนี้ น่าจะเป็นตัวเมียน่าจะตัวเล็กอะเนาะแต่ถ้าตัวผู้น่ะอาจจะตัวใหญ่ เคยกินน่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ครั้งนี้ตัวเล็ก แต่นึกอยาก ตั้งแต่มาอยู่ภูเก็ต ยังไม่เคยได้กินเลย รอบนี้ ก็เลยจัดสักหน่อยจ้ะ เวลาขับออกไปสะพานสารสินเนาะก็เห็นเขาขาย แต่มีรู้สึกว่า2เจ้าเองค่ะ นี่ก็ น้ำชาชูกำลังเอาสักหน่อยจ้ะ สรุปแล้ว ไข่ทุกตัวจ้ะ แต่ยังว่าเนี่ยน่าเสียดาย เขานึ่งแช่ไว้นานหน่อย เราไปเจอไอ้ตอนที่สายๆซะแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เสียก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคครับทุกคนมาค่ะ มานะคะ มากินด้วยกัน น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ